ครับวันนี้มารีวิว ชุดปาร์ตี้อยู่นาโซลาร์เซลล์นะครับ ดูครับมีอะไรบ้าง มีแผงโซลาร์เซลล์ครับ หนึ่งแผง charger หนึ่งอันครับกับแบตเตอรี่ แล้วก็ไฟสี หนึ่งอัน แล้วก็ไมโครโฟนให้อีกหนึ่งอัน แล้วก็มีลำโพงบลูทูธครับ ลำโพงบลูทูธดอก หกจุดห้า สองดอก กับดอกแหลมทวิต สองดอกครับ มาลองฟังเสียงนะครับ อยู่ได้นานๆนะครับ เปิดยาวๆไปเลยครับ มีเสียงขึ้นนิดเดียวเองนะครับเนี่ย เปิดดังไม่ได้ครับอยู่นี่ ไมค์ก็ใช้ได้ครับโลโลโล